พี่ขุนกินข้าวมาหรือยัง ฮะ พี่ขุนกินข้าวมาหรือยังลูก โอ้ วีรกรรม หน้าตาเป็นแผลหมดเลย น่าสงสารพี่ขุนจังเลย แล้วทิ้งน้องไว้ไหนแล้วเนี่ยฮะหน้าตาหล่อๆเนี่ย ความหล่อไปไหนหมดแล้วเนี่ย แล้วหน้าตาก็มีแต่แผลเนี่ย ดูสิ มีแต่แผลทั้งนั้นเลย นี่คือหมาหล่อนะเนี่ย กินน้ำหมดถาดแล้วมั้ง กินน้ำหมดถาดแล้ว หายเหนื่อยยัง จะกลับบ้านได้ยัง ไม่มีอะไร เช้าๆพี่ขุนชอบหนีออกจากบ้าน ออกมานอนอยู่นอกบ้าน เออ หน้าตาพี่ขุนดูสิ ขอดูตาหน่อยสิ ขอมองตาหน่อย ขอมองตาหน่อย นี่คือพี่ขุน นี่คือพี่ขุน สภาพพี่ขุนยามเช้า ก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย อ้วนตึ๊บ มารับแขกค่ะ ไม่ใช่แค่รับแขกที่มาเยี่ยม แต่ต้อนรับโจรด้วย พี่ขุนรู้จักไปหมด ใครไปใครมาพี่ขุนรับหมด จะมาดีมาร้ายไม่รู้ แต่พี่ขุนเป็นหมาใจดี พี่หมาใจดี แต่หน้าตาเป็นแผลหมดแล้วเนี่ยลูก หนูต้องดูแลตัวเองนะรู้ไหม แล้วเอาน้องไปทิ้งไว้ที่ไหนเนี่ย พาน้องมานะแต่ทิ้งน้อง แล้วก็มานอนอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้ย อันนี้ เป็นบริเวณรอบๆบ้าน จะเป็นป่ารกหน่อยนะ ท้องฟ้ายามเช้า ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ว่าเช้านี้พี่ขุนกินข้าวกับอะไรครับ ฮะพี่ขุนกินข้าวกับอะไรครับ เหนื่อยมากเลย ยิ่งอ้วนยิ่งเหนื่อยนะเราอ่ะ อ้วนมากก็เหนื่อยมากนะ หัดออกกำลังกายบ้าง กินแล้วก็หนีมานอนเนี่ย วันวันไม่ทำอะไร กินแล้วก็นอน เข้าฟิตเนสบ้างไหม โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ลอง แล้วปิดตรงไหน พี่ขุน bye bye ยัง พี่ขุน พี่ขุน bye bye ติดตามพี่ขุนด้วยนะครับ รักพี่ขุนเยอะๆนะครับ วันนี้พี่ขุนขอตัวนอนก่อนนะครับ พี่ขุนง่วงมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ